ขึ้นรถแล้วครับพี่น้องขึ้นรถแล้ว เอาแท้แล้ว25,500ครับเพิ่นลดให้ สวัสดีครับ มื้อนี้ทิดยาวสิมา เบิ่งรถไถว่าสิซื้อรถไถครับ พอดีฮอด บ้านเพิ่นพอดี ก็สิลงไปเบิ่งรถไถ ครับ ไปเบิ่งกัน โอ้นะเพิ่นดึงออกมาไปแล้ว <laughs> รถ ไถนาคูโบต้า
ถ้าผมโดนก็ปีอ่ะมันประมาณ10
ฮอด10 ปี
มันใส่มือเดียว
ก็
ใส่
ล้อยาง ล้อน้อยแต่
ประมาณ คาดกับกัน อยู่หลังบ้าน คาดกับขายกับรอดเลย
เป็นล้อน้อย
ขาดที่สาลี่ยังไง
โคมสยามรุ่นเก่า บ่รู้วิธีใช้เดะนี่ อันนี้
รุ่นนี้ขับไปไม่ต้องจอดเขาเกียร์ กำคัด
แม่นบ่
ครับผม
เข้าเกียร์บ่ได้จอด
เนี่ย ถ้าเราขึ้นมันมีสาลี่นะครับ คุณของสะดวก
บ่มีติ อิหยังเนี่ย
นี่เนื้อครับ
โอ้แนวแข่งเรือ
เนื้อแข็ง ครับผมเนื้อแข็ง
อันนี้เราที่เรียนน่ะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ดี
อันเห็นถ่ายรูปไปโอ้บ่แม่นล้ออีแต๊กบ่เนี่ยว่าซั่น
ที่สาลี่แกงเนื้อ
สาลี่แก่เรือ ป๊าดเรือแข่งบ่ครับน่ะ
แม่นครับ12 ฝีพายครับ
ป๊าด ตอนนี้บ่ทันได้แข่งเอาเข้าอู่ไว้ก่อน
เนี่ย
โอ้ยดีใจเบิดวันสิได้อันนี้นำเลย เป็นของเรือติ
มันขาดแต่
อืม
สาลี่อย่างเดียว
มีสองอันแม่นตั่ว
รถอะไรเปลี่ยนอย่างมัน
ยังไม่ได้เห็นยังเลย
อ๋อ
เดียว
เนี่ย
ก็
ไอ้นี่นะ
ดามอันนี้แล้ว
ไม่ได้แก่ได้ยังครับใหม่ๆ
ไว้ เบิ่งอยู่ในรูปมันเหลี่ยมดีเนาะ มีน้ำมันบ่ล่ะ
ติดตั้งเลยครับ
เดี๋ยว เช็กเบิ่งโอ้ไตมือบ่แข็ง ลองดูอ้ายติดดูล่ะ ติดมีเคียงดู
ฟังเสียงนะครับ
เกียร์ว่างไหม
บ่ว่างแล้ววะ
อันนั้นขัด
อันนี้ถอย
ของมันคือบ่ดีด คาดเราได้เอามือดีดเอาวะ
ดีปะ
เร่งจั่งใดล่ะนี่
ว่างแล้ว
ว่างแล้ว เออคง มักน้ำมันมีตาเนี่ยล่ะ คันเก่าบ่มีตาเด้ แตกเบิด ขี่เลี้ยวไป ไปตำต้นไม้ แตกออกเบิด ถือว่า สึกหรอตามกาลเวลามันครับนี่ แบบนี้ มีน็อตตัวใดตัวหนึ่งหลวมอยู่เนี่ย มันดิ้นได้ ถังน้ำมันดิ้นได้อยู่ ครับ ครับ ลอง เอาเกียร์จั่งใดบัด
กำคลัตช์แล้วก็ปล่อย ใส่
โอ้ เกียร์อยู่นี่หวา
เจ้าไปแล้ว เกียร์หนึ่ง
ตัวออกอยู่พี้เห็นบ่ ตัวออกตัวอยู่พี้เห็นบ่ครับ
เบิ่งนี่เกียร์มันอยู่นี่
โอ้ย
อันนี้มันอยู่เกียร์
อันนี้เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง อันนี้ถอยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นี่เกียร์หนึ่งก็เอานั่นลงก็ไปเมื่อไหร่
ว่า
เออ เอาเกียร์แล้วน่ะ เกียร์หนึ่งแล้วน่ะ ก็ต้องเอาตัวนั้นลงก็คือไปเลย
ผมว่าซ้ำผมบ่มีแนวพาก
ว่า เออ ลง
เกียร์มันออก
คือบ่ไป เดี๋ยว
มันเข้าหันได้สุดอยู่ เข้าหันสุด
ครับ
มันบ่ได้ปิด
เนี่ย ไปด้วย มันบ่เคยจับอันนี้ มันเก่า
จับแค่มือเดียวอะลูกแล้ว แต่เองหมดเลยครับ แต่เองหมด เราเอารถคันเร่งลงอีกครับ
เออ เจ้าไปว่ะ
นี่ครับ ที่ปล่อยครับ
เคยจับตะบิ๊กอยู่
ตบ
ทำง่ายกว่า
ใส่วะดึง
โอ้พี่เกียวเกียร์มันจะซี่
ครับ มันดึงกับบิ๊กอยู่เราไม่จับแบบนี้ว่า
ตัวนี้หน้า
ตามมือนะ
ตัวนี้แล่น้ำถนนเจ้าก็ต้องจอดแล้วก็ต้องเบาแล้วกับค่าตัวนั้นแหละแล้วใส่เกียร์รถ
สมุสีมันไว้สำหรับแกของ
บอกว่า
นอนเลยน้องกินน่ะ
โค้งได้พาเกียร์บ่ครับ
บอก
ว่านี่หนังนะครับ
ว่าได้เฮ็ดนั่งเลย
เพราะว่า เห็นคนเคยใส่มาก มันเป็นมัน เฮ็ดอันนั้นดูว่า
เจ้าเมืองนอดเมืองนัดมันเด็ก
แบบนี้
ว่านี่เห็น ผมได้ ตากแดดตากฝนอยู่ห่าง6 ปีเตือน รถประเทศ
บ่ค่อยได้ใช้งานติ
อันนี้
ไม่ได้ดับ สนิมกิน
แม่นเขาขนมกิน ตัวต้น เอาไปให้อย่างนี้ครับเอาไปใส่เกี่ยวกับอย่าง
โอ้ยไถ
ใช้งานธรรมดา
เอาไปใช้บ่
ไถนาไป เกี่ยมันนี่แหละครับ
โอ้เข้าท่ามันอย่างนี้
จั่งว่า
แต่มันก็มีแรงได้เลี้ยวเลี้ยวแหละมันขัดกูเลย
สบายเลยนะครับ
จะเห็นว่าน่ะมันจีกำคาดใส่เกียร์ไปเลยบ่ต้องเบารถบ่ต้องหยุด
บ่ต้องรุ่นคาดคู่ติรุ่น
มันขัดกูเลย
สยามของเราว่า ET เครื่อง ET อันนี้มันเครื่อง
อีที95
ET 95อันนี้มัน
คันแลนน้ำถนนแมนมันละนี่นะ
แล้วมาผมไปที่ไหนยังไม่เกิด
บักหนึ่งเดียวคัดคู่เนี่ย สุดยอดเลยแหละแลนน้ำถนนน่ะ
ห้อง
เจ้ายังไงได้หลาย
285 ว่าสิต่อ25
เนี่ยยกกำคาดนี้เขาแล้วจะใส่เกียร์แรงเลย
อืม เออ
ก่อนแรกน้ำถนนว่าพูดถึงว่า
ต่อบ่หลายดอกต่อ3,500
ผู้มัก เราจะขายแล้วเนี่ยขาย
จั่งว่านั่นล่ะ เว้ากันมันถูกกันเรา
โอ้พี่ ร้อนลูกมา
พ่อใหญ่ทั้งสองไป
ฮะ
พ่อใหญ่ทั้งสองไป
เออให้มันพอใจตั่วผู้ไปก็สิคันไปของๆคาๆคืออั่นสอนสู่ฟังอั่นย่ากับลูกไผ่มันก็บ่เป็นตา
แมนครับ
เอาไปเดะ คิดคือกัน <laughs> คันมัน
มันต้องกำนิ่มมือซื้อเนี่ยนะบ่แม่นมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละขาดมันต้องกำนิ่มมือซื้อ
ตามสภาพมันตั่ว คันส่งมันโอ้มันมีคันส่งอยู่นี่ ว่ามันใช้สายอันนี้เบิด มันเข้าได้จั่งใดว่าซั้น
ว่ามันพอเอารถไปสูบน้ำให้มันเลยได้ใช้ล้อยางเลยไม่อย่างไร
ก็สิได้ม้างไปม้างใส่อันนี้ใหม่นี่ล่ะ มันมีน็อตตัวหนึ่งหลวมอยู่
น่ะพวกทีมน่ะ เฮ้ยตายละ
ติด แต่ว่าคันนั้นเอาออกเบิดน่ะ แกะออกเบิดแล้วเหลือแต่อัน
มันครบอันนี้มันครบนี่ว่าเดิมๆมัน
แกะออกแล้วคานประกอบ
นะ
ปล่อยเลยเหลือแต่ถังน้ำมันโคโล <laughs> กับหม้อน้ำ
ได้เขาแจกหาล้อไม่อ่ะน่ากินในจิตเจ้าไปเลย ยังไงไปกันว่าได้ขายแล้ว เจ้ามาก่อนน่ะ
อันใด
หน้าก็จะขายปั๊มก็จะขายหลัง
ขายหมดแล้วไม่ได้ใส่แล้วดิ
ขาย แจ็คทอนก็จะขาย
โอ้ ท่อพญานาคก็มีแล้วแหม
เขาพญานาคผมกับ ผมทาสีผมไม่ซื้อเนี่ย
เออ
ห่วยผมว่าผมจะขายเบิดนายยังวะ
อันนี้มันท่อหก ท่อหกคือท่อใด
พอแปบคนเดียวมันยาวความยาวน่ะ
ท่อแปดบ่ ของผมท่อห้า
ผมเอาสีเคลือบไว้ได้ง่ายมึงในแม่หมูกระทาสีใหม่อยู่ดิ แล้วก็ปีนึงไปได้สู่
แต่ว่าเรือขายให้บ่เอาเด้อใช้บ่เป็น
สองลำมูเดอร์นะ
สองลำซ้อน
เจ้าอยู่อุดรเจ้าต้องรู้จัก เงาลำนี้เงาสองลำนี้
โอ้ซ้อนกันตัวน่ะ
โอ้ยเงาแชมป์นะครับสี่จังหวัดเนี่ย
โอ้ แม่นๆๆ
เปิดร้องพระราชทานสมเด็จพระเทพ2 ปีซ้อนอะไรเนี่ยกูจับน่ะ
เออ
ผมสู่วัดพระนอนจักรีมาได้
สิงห์บุรี
ผมสู่สิงห์บุรีมาได้เขามาเอาไป2 ปีซ้อน
เออ
ผมไม่เปิดร้อง สู่เขาไม่ได้เขาแจ้ง
ได้ถ้วยรองเลย
ได้ด้วยร้องเขาบ้านเขาสู่เนี่ยสู่สิงห์บุรีมาได้
เออ
น่าจะขาย
เอา เอา น้าสิเอาเท่าใดกะว่าสิ
ซื้อให้ผมจะคันแน่นะ
เป็นเท่าใดบัด
มันได้ดีแล้วล่ะ
เป็น26
แม่นผมว่าบ่ยาก ขอยว่าเจ้าได้ดีล่ะ
ก็บ่รู้คือกันล่ะ
ผมก็ว่าผมจะได้ขาย
<laughs> เบิ่งรถบ่เป็น
ดีดีดี กล้าว่า
เบิ่งรถบ่เป็นคือกัน
ถ้าเป็นผมมาทันซื้อผมก็จะเอานี่นะ
คันว่ามักแล้วก็สิเอาโลดคือกันเดะนี่ก็ได้
ผมก็เสียดายอยู่เพื่อน แล้วผมซื้อมันซื้อแล้ว
เออ ปัญหาเราสิเอาขึ้นรถจั่งใดนะบัดนี้
ไม่พลาด
ย่างคือรถ
ยากขึ้นแล้วเนี่ย
ถามผมนี่ แล้วมันว่าไหวแล้ว
เออ บัดทีนี้อั่นน้ำมันเครื่องได้เปลี่ยนไว้ไป
บอครับรถผมใช้งานแล้วครับเจ้าไปใช้กับเปลี่ยนรถผมบอกค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
บ่ได้เปลี่ยนเฟี
ผมพอผมเอาไปสูบน้ำนี่ผมเปลี่ยนแล้วผมเอาไปสูบน้ำมันก็เลย50
ยงเกียร์ก็บ่ทันได้เปลี่ยนมา
ชั่วโมงแล้วเด้ของ50 ชั่วโมงเปลี่ยนเด้ครับ
แม่นแสดงว่าสิได้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะ
เจ้าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ จะเห็นว่าเจ้าติดขึ้นควันมันอยากดำๆเพราะว่าสภาพน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยน
เออ เบิ่งบ่เป็นคือกันล่ะ
แต่ว่ามัน
สายพานก็สิได้เค็งอีก
แปลว่าเจ้าได้ดีแล้วล่ะ เจ้าหามันบ่มีหรอก
ห่วยถ้าเราไปทำ
มันสิได้ไปหาอั่นซื้ออั่นพ่วงอีกเด้อบัด
ต่างผมให้ค่าน้ำมันหันไป2,500ไป ผมอยากได้สัก8,500คนละ
เออ
อยู่นี่เขาไม่นิยมกัน
แล้วเหลียวเห็นอันนี้เนี่ยว่าสิโอ๊ยแม่นอีหลีแล้วว่าเพิ่นบ่ขายบ่ว่าซั่น
เดี๋ยวเห็นอันนี้มาเรื่อยๆไหม
เห็นอันตอนเราถ่ายวิดีโอไปเบิ่งนะ
อันนี้ก็สาลี่กันครับอันนี้กันนะครับ
ก็สาลีอยู่ มันคือสิเอาออกบ่ได้ดอกมันซ่อนอยู่นั่นน่ะ
อันนี้ก็สาลี่กันครับ
ปีนี้ขอแข่งเลยเนี่ย
แนวแก้เรือ
เขาบอกแข่งมา3 ปีแล้วผมก็ได้ลงน้ำ3
เดี๋ยวเนี่ยมันคาโควิด
แม่ตอนนี้เขาเปิดแล้วครับ
ปีนี้สิบ่ได้ลงอยู่บ่
เขาเซิร์ฟผมไป2 งานละ
อืม
ผมไปมาได้ทีมมาพร้อม
รถไฟหมูเพียอะไรอะไรก็ได้
หมื่นกว่าบาท มันเป็นเครื่องอันเก่า รุ่นเก่า 15,000
เครื่องอีทีแม่นบ่ครับราคาหมื่นขึ้นนี่มีแต่เครื่องอีทีมันบ่แฮงครับ
เครื่อง เครื่อง ET เครื่อง ET 95 เครื่อง
ครับมันบ่แฮงเครื่องอีทีมันบ่แฮงมันติดหนักมันจะดับบักฮานี่บืนบึบๆไปรถนี่ตรงนี้
ET 95คือกัน ยังบ่รู้คือกันได้ยินแต่น้าเว้าแต่ว่าบ่ทันได้เคยใช้จั่งซี้ <laughs> แต่ว่าบิ๊กจิ๋วนี่ว่าสุดยอดอยู่ โครงบิ๊กจิ๋ว
แต่บ่ทันเบิ่งนี้เด้อ จะถามเขาเมืองเบิ่งนี่ดีกว่า
แม่นอยู่ดอก อันนี้มันฮอดเกียร์สามเนาะ
ครับบักตาสร้างเนี่ยคูโบต้า
อันนี้ฮอดเกียร์สาม เกียร์สาม
อันนี้มันเบาครับนี่ อันนี้เบา
ก็บ่ทัน
อ่านเขาให้อยู่หา
ตกลงกันได้
255
255บ่
เจ้าคุณยังไงล่ะ
ตัวมันสิค้ำทาง
หน้าถอยมาเอาไม้กายยู่ขึ้นรถบ่ต้องติดเครื่องก็ได้
บ่มีโนนบ่
ฮะ
บ่มีโนนพอได้รถไต่ขึ้นบ่
โนนมันสิเปื้อนรถเจ้าแหละลงไปหลังบ้านผม
ขึ้นบ่ได้อีกติแฮ่งมื่น
นี่ยามมันเปื้อนฝนตก
ดินแถวนี้เป็นมื่นๆไปว่าหั้นก็มื่น
ครับ รถเจ้ามันสิเปื้อนถ้าลงไปลุม
ไม่วางแล้วขับขึ้นรถ ไปลอกสูง
ลาไปถอยมาไป ถอยรถใหญ่มาไป ถอยอวยมานี่
คือเขาเดี๋ยวเขาเนาะเขานี่
มัน อันคิดอยู่นี่ว่ามันคิดนำว่ามันสิขึ้นได้บ่ได้เดะ
ต่อลงดิ
แต่ว่ารถบ่มีสูง
คิดนำรถน่ะมันรถใหม่อยู่น่ะ
เออรถ
งวดก็บ่ทันได้หลุยน่ะ คิดนำรถอะคันนั้นบ่ได้ว่าแล้วเนาะ
คันน้ำมัน
เพิ่นแล่นขึ้นเลย
จะพันหนึ่งครับให้เพิ่นไปส่งให้ เด้เห็นมาล่ะเออ
แฮ่งจัง
ไม่ใส่อุดร
มันข้อ
อยู่
พ่ออย่างนี้
โอ
บนฟ้า
้
ครับ
คันน้ำมันจะพันหนึ่งให้เพิ่นไปส่งให้ง่ายดีเนี่ยเห็นมาล่ะ
ผมสิเสียเวลาคาไปถอนเขียวผมไปส่งให้
ดีตัวครับง่ายดี
ง่ายดีติเอาขึ้นคันนี้ล่ะลองเบิ่ง <laughs>
แน่ทันตัว เห็นมาล่ะ
ใส่ล่ะไม้เจ้าน่ะ
หน้าถอยมารถเดี๋ยวผมไปหาไม้
ว่า เอาบ่เอาเงินให้เลาก่อน โอนเอาวะ
คนเราก็ได้ครับ มันมีเลขบัญชีอยู่
บ่โอน เอาแม่นบ่
อันนี้ของเลขบัญชีไม่เป็น
มันบ่พอแล้วอยู่นี่ เออโอนเงินให้เพิ่นก่อน กับอุปกรณ์เสริม ของแถม ได้ ขาดได้ล้อเหล็กได้พาน พานอยู่ไสน้อพาน นำไปเบิ่งพานกันพี่น้อง โอ้
รถอาปีไหมฮะ
โอ้ยค่าโอนเงินอยู่บ่ได้มาโจมซอย
เพราะว่าเป็นอย่างหน้า ว่ามันสิหนักแบบบัดนี้มันยกขึ้นสิมันก็บ่หนัก
ต่อไปหน้ากับที่โจมเองนะ
<laughs>
ว่ามันสิหนัก
ว่าแล้วโจมมือเดียวเวิ้นโลดล่ะนี่
แม่นมาครับโอ้
โอ้ย
แม่นบ่
แล้วก็บ่อีก
อีหลีนั่นแหล้ว
โอ้
เว้าแล้วสิว่าคุย
มันหนักเพียงอะไรนะ
เจ้าของเลา
หนักเลยอย่างนี้
เวลาไถบ่ได้เมื่อยเมื่อยนำจมของ
เวลาไถนาเมื่อยนำเปลี่ยนผานกับคาดนี่แหล้ว ขาลอยพร้อมพู้นเดะ
แต่ว่ามันสิเปื่อย
ได้อุปกรณ์เสริม บ่ได้แต่สาลี่ จักสิไปได้ไส พวกมันบัด
บอกให้รถถอยกันบ่
เอาไป ไปพวก
ถอยไปพุ่นยังต่ำกว่า
เออคนหน้าลองมามึงดูล่ะ
ไปใส่ มองได้บ่อ้ายว่าน่ะรถ
นน
โอ้ถนนใหญ่พุ่นน่ะ เอามองละว่านี่บ่
โอ้ไม่กินนี่นะ
โอ้ติดอันนั้น
นน
ถนนกว้างถนนเลย เอาไปถนนเลยให้มันอยู่
ไปเส้นนน
เออถนน
อันนี้ขับออกมารถทาง
เออเดี๋ยว
เออ
ปล่อยรถขาตั้งงานนะ
ขาตั้งเอาหัวซุกรถไปแล้ว
ครับกับหัวซุกเล็กหงายขึ้น
เอาพับ
มึงเด้อมึงเด้อนั่งนั่งนั่งซุกล้อใส่ผมไม่เด้อเออผมจะค่อยเอาเข้าไป
เดี๋ยวตามน้องตามน้องตามน้อง
พับขาเข้ากว้างเออ
บ่มีได้ล่ะ
ข้างป่านี่
ยับรถไปนี่ละไปค่อยค่อยไป
บ่เป็นหยังครับบ่ไหลดอก
ปัญหามันพูนขึ้นน้ำเพียกระจกรถเพีย
บ่เป็นหยังนะ
บ่ไหลครับบ่ไหลครับ
ขึ้นรถแล้วครับพี่น้องขึ้นรถแล้ว เอาแท้แล้ว 25,500 ครับเพิ่นลดให้ 2,500 เออบ่แม่น 3,000 เพิ่นลดให้ 3,000 นะครับ แล้วบัดนี้ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่นะครับ ของเล่นใหม่ อยากไปค้ำๆคูนๆนำกันนะครับพอได้ใส่สอยน้ำไห้น้ำหน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาครับขาดอันนี้ไปก็คือว่านล่ะบ่ได้ก็สิมีแนวใส่หลายสิ่งหลายอย่างคือว่าฮะบ่เหลียวเราบ่ได้หายใหม่ครับ อันนี้สิถอยไปเอาพานกับขาดถอยไปเอาพานกับขาดเพิ่นแถมบ่ได้ตั้งแต่โค้งอันพ่วงที่ได้ไปหาเอาใหม่ก็เติมเงินขึ้นอีกจักหน่อยก็สิได้จำเป็นแล้วเนาะพี่น้องก็พอได้ใส่ได้ซอยครับรถเงินคันเก่าก็มีอยู่มันก็ใช้งานบ่ทั่วถึงกันจำเป็นต้องได้เอาคันใหม่คือว่าล่ะ
บ่กวางใส่กัน
เออไปทั้งขา
ต้องมาอยู่อันไถบ่เมื่อยเดี๋ยวมันเมื่อยเปลี่ยนนี่เดี๋ยว
ตำไฟท้ายอีพ่อข่อยเอ้ย
แตกนะครับ
แตกเด้อมันนั่นเด้อ
ห่วยข่อยสิได้เปลี่ยนเข้าไปไทยเพิ่นว่า
<laughs>
อย่าของแค่ ทดสอบ โอ้ดีจ้ะ เอาอันนี้ก็ได้พอนะพอนะอันนี้ก็ได้นี่อันนี้
พันเด้
เอาคาดลงให้ไปยัง
เออขาด
บ่คาดบ่ได้เด้อมันยาว
ลงอีกซั่น
คาดบ่ได้ เออนอนเลยนะพนะเออบ่เอาลงที่เออ เสือกมาให้เราเอา ได้แล้วนี่ งานได้พนะที่หลังเสือกล็อกเอา มันเอาขึ้นรถแล้วล่ะก็ต้องเข้าหรอก เรามาปิดชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วผมครับ
จะได้ก็ได้เมื่อย
เออ
มาครับมานี่ครับมากินน้ำเย็นๆนะว่า
กินน้ำลายอยู่บ่
ฮะกินคันบ่กินน้ำเราเราก็เครียดเฮา <laughs> หากินครับครับครับ ได้รถใหม่ ใหม่โตเก่าเพิ่น สำหรับมื้อนี้ มีเท่านี้ครับพี่น้องตอนไปลุ้นกันตอน รับขวัญ รถใหม่เฮาอยู่บ้านพุ่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม
แกะกล่อง